เฮ้ย มึงทำอะไรแพะวะ
มึงเป็นเจ้าของเหรอ
เฮ้ย ปล่อย ปล่อยแพะของชาวบ้านเดี๋ยวนี้นะ
กูจะกินอย่ามาเสือก
เฮ้ย
มึงเรียนกลับไปเลย ก่อนที่มึงจะเป็นอาหารของกู
กินไม่ได้
นะ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
มึงไม่ต้องมาเสือกไม่ใช่สันมึง
เขาเก็บไว้ทำมาหากิน
ไอ้พวกสันนรก กูจะกินเอง
ท่านผู้ชมครับ ผมเจอเขากับใครก็ไม่รู้นะ ผมเนี่ยมาตรงคอกแพะนะ แล้วมาเจอเขากับใครไม่รู้นะแต่งตัวประหลาดมากเลย ท่านผู้ชมดูดิ เห็นไหม นี่จะเป็นคอกแพะของชาวบ้านนะ ชอบเห็นไหมปะ
มาเนี่ย
ชอบดูมัน ชม ตอนนี้เหมือนเริ่มทำพิธีอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เราจะดูลาดลาวไปก่อนนะว่ามันเป็นคนดีหรือคนเลวนะ ถ้าเป็นคนเลว ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ รอดูไปก่อนนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้แพะตื่นกลัวนะ
มาเนี่ย กูบอกให้มาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรแพะวะ
มึงเป็นเจ้าของเหรอ จะกิน
เฮ้ย ปล่อย
โอ้
ปล่อยแพะของชาวบ้านเดี๋ยวนี้นะ
กูจะกินอย่ามาเถอะ
เฮ้ย
มึงเล่นกลับไปเลย ก่อนที่มึงจะเป็นอาหารของกู
กินไม่ได้
เลยนะ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
มึงไม่ต้องมาเสือกไม่ใช่สันมึง
เขาเก็บไว้ทำมาหากิน
ไอ้พวกสันนรก จะกินให้
อย่า
กินให้หมด มึงจะไปไหน รายต่อไปคือมึง
มึงออกมานี่ อย่ายุ่งกับพวกแพะเขาไม่เกี่ยวออกมานี่
เก็บไปเลยนะ ตอนนี้กูจะกินมึง กูไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
บอกว่าอย่ายุ่งกับแพะเขาไง
มึงรีบกลับไปเลยนะก่อนที่กูจะกินมึง ไอ้สันนรก ไอ้เหี้ยเลย แน่ลูกพ่อลูกพ่อ มาพ่อหน่อย แน่
คลิปนี้ช่วยดับบ่อยนะ
เอามาถวาย
กล้องดับบ่อยมากนะท่านผู้ชม ไปยืมมา
กูสันนรกอันนี้ มึงหนีกูทำไม
ท่านผู้ชม
ขวางกูใช่ไหม กินมึง กินมึง
เมื่อกี้ผมหนีมันออกมานะ
กินมึง
กล้องก็ดับอยู่นั่นแหละเนาะ พื้นที่เต็มเนาะ
กินมึง กินมัน เดี๋ยว
อย่าไปทำอะไรพวกแพะ เขาไม่เกี่ยวข้อง
กูไม่ทำอะไร กูนี่แหละ กินมึง
เดี๋ยว
รีบใส่หัวไปเลยนะ
กูจะเอาตะกรุดลุงชัยได้งามนะ
ไม่มีอะไรมาขัดขวางกูได้ มึงรีบถอยไปเลยนะ
ให้กูยืดออกมาไหมตะกรุดอะ
มึงรีบไป ก่อนที่กูจะกินมึง
ตะกรุดลุงชัยไม่ใช่ของเล่นนะบอกก่อน
ไป ไปเลยแล้วไป
อย่าเข้ามา
ไปเลยนะ ไป
มานี่ลูก
กินแม่งให้หมดเลย ไปเลยนะ ไป บอกให้ไป
มันไม่กล้าเข้ามานะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากว่าผมมีตะกรุดของลุงชัยนะ มีตะกรุดของลุงชัยนะมันไม่กล้าเข้ามานะ เมื่อกี้มันจ้องจะมาเล่นงานผมแทนนะ แต่เพราะว่าตะกรุดของลุงชัย ช่วยชีวิตผมไว้นะครับ มันก็เลยยืนอยู่แค่ตรงนั้นนะ กลัวดิไม่กล้าเข้ามาโถ่ย กูบอกมึงแล้ว กลับไปเลยนะมาทางไหนกลับไปทางนั้น คุยได้ดีๆแล้วนะ อย่าให้ต้องใช้กำลัง
กูจะกินมัน
ทำไม่ได้หรอก กลับไปไปกลับไปเถอะขอร้องละ อันนี้แพ้ของชาวบ้านกินไม่ได้จริงๆ กินข้าวไหมเดี๋ยวข้าวมาให้ แต่อันนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
ข้าว
เขาจะเอาไว้ค้าขาย
ข้าวกูไม่กินกูจะกินมัน
กินผมไม่ได้
ร้านกูร้านนี้ ของหวาน กินมึง มึงไม่รีบใส่หัวไปกูจะกินนะ ไปเลยนะ ไป บอกให้ไปไง
เองต้องไปก่อน ไม่งั้นข้าจะรู้ได้ไงว่าเองจะไม่ทำลายแพะอีก เดี๋ยวก็มาทำลายแพะของชาวบ้านอีก
รีบไปเลยนะ
ไปเลยไป
ใส่หัวไปแล้วเอาพวกสัตว์นรกของมึงออกไปด้วย ไป
อย่ามาเรียกสัตว์เลี้ยงผมพร่ำเพรื่อนะสัตว์เลี้ยงผมไม่ใช่ สิ่งที่พวกคุณจะมาเรียกอย่างนี้คุณจะมาเรียกอย่างนี้ได้นะ
นี่ไปก่อน ไปก่อน
เฮ้ย
เอามา นี่ ปล่อยไว้ก่อน คืนนี้ แพ้มึงหายหมดแน่
จะไปไหน ฮะ ไม่เชื่อใจมึงหรอกมึงไปทางเนี้ยเพราะว่าทางนี้มันเป็น ทางเข้าหมู่บ้าน มึงแค่ไปแอบกูรู้ ดูนะดูแววตาของแพะ ที่หวาดกลัวนะท่านผู้ชมนะ เป็นอะไรของไม่รู้นะ กินไม่ได้มันเป็นแพะของชาวบ้าน นะมันเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะ คือน้องหมาผมก็หวาดกลัวมันนะ เดี๋ยวตามไปดูนะ มันจะไปยันหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนะ มันจะเข้าไปในหมู่บ้านนะ มันเข้าไปในหมู่บ้านนะ เฮ้ย
มึงรีบใส่หัวไปเลยนะ
ท่านผู้ชม ตอนนี้มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะ เมื่อกี้กล้องผมดับอีกเช่นเคยนะ มันกำลังจะหนีนะ ผมก็จะไม่ไล่ตามมันนะ แค่จะไปไล่ดูนะ จะไม่ให้มันมายุ่งกับแพะของชาวบ้านได้นะครับผม ไป ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะอย่ามายุ่ง
แล้วขโมยฟันมึง
เฮ้ย มันจะไล่ตามน้องหมาผมนะ แต่ดูจากสภาพมันไล่ตามไม่ทันหรอกนะ ก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไล่มันออกมาได้ลึกจากแพะของชาวบ้านแล้วนะ ก็โล่งใจละ มันคง ก่อนมันจะมาก็อีกนานเลย เพราะว่าไล่มันไปไกลนะ ก็ครับท่านผู้ชม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาผมก็ไปฝั่งแล้วนะ ครับผม สวัสดีครับ